สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เกี่ยวกับแนวข้อสอบคุณธรรมนะครับ ชื่อว่าคุณธรรมที่ทำให้ประชาชนประสบความสำเร็จ คือข้อใดนะครับ ครับคุณธรรมที่ทำให้ประชาชนประสบความสำเร็จนั่นก็คือ หลักธรรมที่มีชื่อว่าอิทธิบาทสี่นะครับ หรือเรียกว่าครองงานนะครับอ่าครองงานก็คืออิทธิบาทสี่นะครับ คุณธรรมที่ทำให้ ประชาชนประสบความสำเร็จนะครับ อิทธิบาทสี่คุณธรรมที่ทำให้ประชาชนประสบความสำเร็จหรือครองงานนะครับ มีอยู่สี่ข้อก็คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสานะครับหนึ่งฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้นงานนั้น วิริยะคือเพียรประกอบสิ่งนั้นงานนั้น สามจิตตะคือเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นงานนั้นไม่วางธุระ สี่วิมังสาคือหมั่นตริตรองพิจารณาเหตุผลใน สิ่งนั้นงานนั้นนะครับ ก็จะเป็น หลักธรรมนะครับที่ใช้ ครองงานนะครับ อยากทำงานให้สำเร็จรุ่ล่วงนะครับ ก็นำหลักธรรมนี้ไปใช้นะครับ ก็จะเป็นแนวข้อสอบนะครับ ไปดูแนวข้อสอบกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ คุณธรรมที่ใช้ในการครองงานตรงกับหลักธรรมตามข้อใด ครองงานก็คืออิทธินะครับ อิทธิบาทสี่นั่นเองนะครับกอไก่ ข้อสองครับ เอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระ คือข้อใดครับ อ่า ก็จะตรงกับคำว่าจิตตะนั่นก็คืออิทธิบาทสี่นะครับกอไก่ ข้อสามครับ มันตริตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นตรงกับข้อใดครับ ตรงกับกอไก่ครับ อิทธิบาทสี่ก็คือวิมังสานั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ครับ ฉันทะเป็นหลักธรรมตรงตามข้อใดครับ คำตอบก็คือกอไก่ครับ อิทธิบาทสี่นะครับ แล้วก็มาดูครับข้อที่ห้าครับ วิมังสานะครับ เป็นหลักธรรมตรงตามข้อใดนะครับ ตอบอิทธิบาทสี่สุดท้ายครับ ทีนี้เรามาสรุปกันนะครับ ที่เราได้เรียนรู้มานะครับ ทั้งสี่คลิปนะครับ ที่มักจะออกข้อสอบเกี่ยวกับ หลักคุณธรรมนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกันที่ลงท้ายด้วยสี่นะครับ ดังนี้นะครับที่เราเรียนรู้กันมานะครับ ครองตนก็คือคารวาสสี่ นะครับ ครองคนก็คือสังคหวัตถุสี่นะครับ คอควาย ครองคนนะครับ สังคหวัตถุสี่ ครองงานอิทธิบาทสี่ แล้วก็ธรรมะสำหรับผู้เป็นใหญ่ก็คือพรหมวิหารสี่ครับ ครองตน ครองคน ครองงาน หลักธรรมผู้เป็นใหญ่นะครับ ก็เป็นคลิปนะครับ แยกออกมาเป็นแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สี่คลิปนะ ที่จะฝากไว้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ